การไม่ออกกำลังกายนั้นเสี่ยงเป็นโควิด-19 ที่รุนแรงกว่าผู้ที่ออกกำลังกาย นี่เป็นผลจากงานวิจัยนะครับ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เนื่องจากสามารถลดความเสี่ยงต่อการเกิดอาการรุนแรงจากโควิด-19 ได้ ผลของการวิจัยหลักกล่าวว่า อัตราการเข้านอนโรงพยาบาลมากกว่าผู้ที่ออกกำลังกาย 2.26 เท่า หมายความว่าถ้าคุณไม่ออกกำลังกายเนี่ย มีโอกาสเข้านอนโรงพยาบาลมากกว่าคนที่ออกกำลังกายถึง 2 เท่ากว่าๆนะครับ อัตราการป่วยหนักต้องเข้า ICU เนี่ย สำหรับคนไม่ออกกำลังกายนั้นจะมากกว่าผู้ที่ออกกำลังกายถึง 1.73 เท่า สำหรับผู้ที่ไม่ออกกำลังกายนั้นจะมีอัตราการเสียชีวิตมากกว่าผู้ออกกำลังกายสม่ำเสมอถึง 2.49 เท่า สำหรับนิยามของการออกกำลังกายสม่ำเสมอ เป็นไปตามหลักทางวิชาการที่แนะนำโดยสมาคมโรคหัวใจแห่งอเมริกา คือการออกกำลังกายที่ระดับเบาถึงปานกลางมากกว่า 150 นาทีต่อสัปดาห์ แม้กระทั่งผู้ที่ออกกำลังกายน้อยไม่สม่ำเสมอ ก็ยังมีผลในการป้องกันอาการรุนแรงจากโควิด-19 ที่ดีกว่าผู้ไม่ออกกำลังกาย แต่การป่วยยังเป็นสัดส่วนที่มากกว่า และแนะนำเป็นอย่างยิ่งให้ประชาชนออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เนื่องจากสามารถลดความเสี่ยงต่อการเกิดอาการรุนแรงจากโควิด-19 ได้อย่างชัดเจน สำคัญนะครับสำหรับผู้ที่ไม่ออกกำลังกายนั้น ลองปรับเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติกันดีกว่าว่า ควรจะเริ่มออกกำลังกายสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีไหม เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงจากการเกิดอาการรุนแรงจากโควิด-19 นะครับ ขอบคุณที่มาจากเพจ อย่าฝากชีวิตไว้กับหมอ